เอ่อ ตามที่เห็นกันนะคะ ตอนนี้ที่เห็นมันมีข่าวมาว่าเอ่อมีแชทหลุดระหว่างออฟฟี่คุยกับผู้ชายคนนึงในเรื่องของ ในเรื่องของแบบเรื่องส่วนตัวค่ะ คือคือก็ยอมรับคือนี่คือเอ็ม เอ่อคนที่คุยกับออฟฟี่ด้วยนะคะ ซึ่งขอบอกสถานะก่อนนิดนึงคือตอนที่คุยแชททั้งหมดที่ไปลงในพันทิปหรือแชร์กันต่างๆนานาเนี่ย มันเกิดขึ้นตอนที่เอ่อเราสองคนต่างก็เลิกกับแฟนไปแล้วนะคะ คือคือมันอาจจะดูแบบ คือมันอาจจะดูเหี้ยในสายตาคนอื่นที่แบบ คือมันเป็นเรื่องของ เรื่องของเรื่องส่วนตัวของเราสองคน
มันเป็นแชทส่วนตัว
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย อยากจะบอกว่า เอ่อเหตุผลที่เอ็มมาคุยกับออฟ เพราะว่า เพราะว่า
ก็เดี๋ยวจะเล่าตั้งแต่แรกเลยนะเออจะเล่าอธิบายรายละเอียดตั้งแต่แรกเลยนะอันนี้เป็นความจริงทั้งหมดนะไม่ได้เป็นอะไรหรือใครโจมตีอะไรไปถามเขาได้ว่าเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่านะเอ็มจะอธิบายตั้งแต่แรกเลยว่า ตอนแรก ก่อนหน้าที่จะมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเอ็มมีปัญหากันอยู่แล้วที่ว่า เอ็มไม่กลับบ้านใช่ไหมเอ็มไปนอนบ้านรุ่นน้องแล้วเอ็มกลับมาบ้านอีกวันหนึ่งใช่ไหมเอ็มก็เหมือนกับติดโน้ตไว้ให้บอกอ่ากับแฟนเก่าว่าเออเดี๋ยววันนี้เอ็มก็จะออกไปข้างนอกอีกวันหนึ่งนะแล้วพอดีเอ็มออกไปไปหารุ่นพี่ไม่ได้เกี่ยวออฟเลยนะตอนก่อนหน้านี้ก็คือ ไปแบบไปไปหารุ่นพี่ก็ไปกินเหล้าไปอะไรกันปกติอะไรอย่างเงี้ยแหละเสร็จแล้วพอดึกๆหน่อยเอ็มกลับมาแฟนเอ็มก็ติดแชทไว้เองว่าเออเขาจะเลิกกับเอ็มซึ่งเอ็มก็ไปคุยกับเขาใช่ป่ะว่าเออตกลงว่าระหว่างเรามันยังไงมันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็เป็นฝ่ายบอกเลิกเอ็มเองเออตั้งแต่แรก
อืม
ซึ่งเอ็มไม่ได้เป็นฝ่ายบอกเลิกเขาหรือว่าไม่ใช่ว่าเรายังไม่ได้เลิกกันนะเว้ยและอย่างหนึ่งก็คือออฟเนี่ย เอ็มก็ไม่ได้เพิ่งรู้จักออฟเมื่อแบบอย่างที่แป๊บเดียวอย่างที่ใครบอกมาเอ็มเคยรู้จักออฟมาตั้งแต่เมื่อประมาณหกเดือนที่แล้วอ่ะ
อืม
ก่อน แบบก่อนสงกรานต์อีกอ่ะเออมีนา
อืม ใช่ใช่ซึ่งตอนนั้นที่คุยเนี่ยก็ไม่ได้มีในเชิงชู้สาวแต่ด้วยความที่ฝ่ายนั้นนะคะ คือเขาก็คงคิดไปต่างๆนานาว่าแบบเออมันคือเข้าใจนะคะ คือผู้หญิงคนอื่นมาคุยกับแฟนของเราเงี้ยมันก็ต้องคิดแล้ว แต่นี่คือยุติโดยการที่หยุดคุยกัน เพราะว่าไม่อยาก
ไม่มีไม่เคยเจอกันด้วย
ไม่ใช่ไม่เคยแต่ว่าแค่คุยด้วยความรู้สึกดี
ตอนนั้นอ่ะ
แต่ไม่ใช่แบบมาจีบหรืออะไรเลย
ตอนตอนนั้นออฟก็มีแฟนอยู่แล้วเอ็มก็มีแฟนอยู่แล้วก็
ใช่
ก็คุยกันเป็นเพื่อนก็ไม่ได้มีอะไร
แล้วแล้วเราก็หยุดคุยกัน เราก็ไม่ได้
เออก็พอแฟนไม่สบายใจก็เลยบล็อกก็เลยไม่ได้คุยกันไปนาน
สัมพันธ์ต่อเนื่อง อืมแล้วหลังจากนั้นออฟฟี่ก็มีประเด็นที่ว่าเลิกกับแฟนด้วยทัศนคติที่ไม่แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับเอ็มด้วยที่ออฟเลิกกับแฟนก็ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับเอ็มเลยแม้แต่น้อยแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งหลายคนหลายคอมเมนต์ที่แบบว่าอ๋อโพสต์ status เป็นนางเอกร้องไห้เสียใจใช่ค่ะเสียใจจริงเลิกกับผัวใครไม่เสียใจบ้างแต่แต่ว่า ในช่วงเวลาที่คุยกับเอ็มออฟห่างเบสแล้วแล้วยอมรับนะคะอันนี้ต้องขอโทษเบสด้วยแล้วก็ขอโทษลูกหนูด้วยนะคะคือยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ด้วยความที่คบกันมาสามปีถามว่าออฟมีคุยกับเบสไหมหรือ หรือพยายามที่จะทำให้มันดีที่สุดกว่าเดิมไหมมีค่ะออฟฟี่คุยกับเบสบ้างแล้วแบบเหมือนกับว่าเออเราเราจะยังโอเคกันอยู่ได้ไหมหรืออะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ไปไม่รอด เอ็มเข้ามาในช่วงที่ห่างแล้วแล้วส่วนตัวคือเราเคลียร์ตัวเองกันทั้งคู่แล้วเลยเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่ตอนนี้เนี่ยแชทที่หลุดออกไปมันเป็นแชทที่ ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่
มันเป็นส่วนตัว
อืมมันเป็น
เรา คบกันเราเราเลิกกับแฟนมาแล้วเราคบกันแต่เราตอนแรกเราไม่ได้กะจะปิดบังเราแค่ยังไม่อยากให้ใครแบบรู้อะไรเงี้ยเพราะมันเร็วไปมัน
ใช่ค่ะ
เราจะรู้สึกว่ามัน
คือคือคือนี่ก็
เราก็คงที่เหมือนเหมือนจะไม่ดีจริงๆอ่ะนึกออกปะที่เราแบบคบกันเร็วแต่มันก็คือแบบเราแบบมันจูนตรงกันอะเราก็ไม่เคยผิดเราก็
คือจริงๆมันเป็นเรื่องของเหมือนกับว่า
คนสองคน
คนสองคนทะเลาะกันทะเลาะกับแฟนแล้วเลิกกับแฟนแล้วพอเวลาเราเลิกกับแฟนแล้วเราจะไปคุยกับคนอื่นซึ่งซึ่งมันมันก็เป็นเรื่องปกติแต่พอแบบเลิกกับคนอื่นแล้วไปพบกับสมมติเอ็มมีผู้หญิงคนใหม่ผู้หญิงคนใหม่คนนั้นที่จะไม่ใช่แฟนเก่าของเอ็มเนี่ยเอ็มเอ็มว่าจะคบกับคนใหม่ไปเลยก็ได้แต่พอดีคนนั้นเนี่ยมันคือออฟฟี่ แม็กซิมคนที่มีชื่อเสียงอันนี้ก็เลยมันมันกลายเป็นเรื่องที่ ที่ ที่มันหลายคนมันรับไม่ได้ออฟฟี่เข้าใจนะคะตั้งแต่ ตั้งแต่เป็นออฟฟี่มาเนี่ยออฟฟี่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาเอ่อปฏิบัติตัวให้ให้ใครชอบหรือว่า ให้ใครมารู้สึกดีด้วยแต่เผอิญที่ว่ามันดังด้วยตัวของออฟฟี่เองออฟฟี่เป็นตัวของตัวเองจนทุกคนชื่นชอบอันนี้ขอบคุณมากนะคะแต่แต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วออฟฟี่ ทุกคนบอกว่าหมดศรัทธาในเรื่องของการสวดมนต์หรือความกตัญญูเลี้ยงพ่อแม่ซึ่งทุกวันนี้ถ้าออฟไม่ถ้าออฟไม่ทำอย่างนั้นจริงๆอะค่ะชีวิตออฟไม่เป็นอย่างนี้หรอกแล้วอีกอย่าง
ต้องแยกแยะ
มันไม่เกี่ยวกันเลย
วันนี้ วันนี้ที่ออฟจะออกมาพูดคือคือรู้สึกผิดจริงๆที่รู้สึกว่ามันเร็วไปสำหรับการที่เราจะมาคบกันแต่เราอะเราสองคนหันหน้าเข้าหากันแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกดีต่อกันแต่ในในส่วนของหลังจากนั้นที่เลิกออฟฟี่ได้มีการถามถามเอ็มก่อนแล้วว่า จะเอายังไงกับแฟนเก่าเพราะว่าดูเขาเหมือนจะยังไม่อยากเลิก
ก็ก็ก็กลับไปเคลียร์กลับไปคุย
แต่ เอ็มยืนยันแล้วว่ามันมัน มันน่าไม่น่าจะไปรอดอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงเขาก็บอกว่าเขาเขาจะเลิกกันแน่
ส่วนส่วนเรื่องเรื่องเอาตรงๆนะคะเรื่องแชทเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ออฟฟี่ บอกเลยนะคะออฟฟี่เป็นคนตรงๆปกติแล้วเป็นคนหยาบคาย เป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่อง
ใครคุยกับแฟนก็ต้องคุยอย่างนี้ทั้งนั้นเปล่าวะ มันคุยสองคนน่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งบอกว่าเฮ้ยเอาเพิ่งเคยเจอกันเอากันแล้วเหรออันนี้ขอพูดตรงๆเลยนะคะคือ คือเราเคยคุยกันมารู้สึกดีกันไม่ใช่ว่าไม่รู้จักนิสัยใจคอนะคะแต่ว่ามันเหมือนกับว่า มันมาแทนที่อ่ะออฟฟี่ออฟฟี่เป็นคนธรรมดาคนนึงนะคะขอร้องล่ะคือเป็นคนธรรมดาคนนึงที่อยากมีความรักดีๆชีวิตมีทุกอย่างแล้วยกเว้นรักดีๆถามว่าพูดอย่างนี้ก็หมายถึงดูถูกเบสไม่ใช่นะคะเบสเป็นคนดีมากๆเป็นคนที่ดีมากๆสำหรับออฟฟี่นะคะแต่ด้วยความที่ทัศนคติเราไม่ตรงกัน เราเลยไปกันไม่ได้อย่างน้อยคือวันนี้ออฟฟี่ก็รู้สึกผิดเพราะว่าเบสก็เพิ่งรู้เรื่องเพราะว่าทำไมถึงเงียบ ออฟฟี่พูดเลยว่า คือออฟฟี่ก็กะจะดูเอ็มไปเรื่อยๆด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องมีอะไรกันมีการป้องกันอยู่แล้วค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งออฟฟี่อายุยี่สิบหกแล้วเอ็มก็อายุยี่สิบหก เราอายุเท่ากันแล้วก็วุฒิภาวะมีสติสัมปชัญญะดี
เราเป็นผู้ใหญ่แล้วอะเราทำงาน
ออฟฟี่โตทุกอย่างคือไม่ใช่เด็กแบบมสามคือออฟฟี่โตทุกอย่างทำอะไรเองทำงานมีความรับผิดชอบเลี้ยงพ่อแม่ทำทุกอย่างแล้วพี่ออฟฟี่เชื่อว่าความสุขในชีวิตมันมีไม่มากหรอกก็แค่แบบอยู่กับผู้ชายที่เรารักแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกผิดตรงที่ว่า
เออ
คนคิดว่า คนคิดว่าออฟฟี่เนี่ยไปแย่งเขามาแต่จริงๆแล้ว ออฟฟี่ไม่ได้เป็นฝ่ายที่จะไปคือถ้าเกิดเขายังรักกันดีอยู่หรือว่า หรือว่าหรือว่าเขาไม่ได้ อยากจะเลิกด้วยตัวเขาเองเนี่ยออฟฟี่ก็ไม่สามารถไปดึงเอ็มมาได้
อืม เขาเป็นคนบอกเลิกเราเอง ไปถามเขาดูก็ได้ว่าจริงหรือเปล่า
พูดดังๆพูดดังๆ
อืม
คือคือ คือยังไงก็ต้องขอโทษผู้ใหญ่นะคะวันนี้พี่ขอโทษผู้ใหญ่ขอโทษ ขอโทษแฟนคลับแล้วก็ขอโทษทุกคนที่รู้สึกผิดหวังในตัวออฟฟี่แต่วันนี้ออฟฟี่พูดความจริงทุกประการแล้วนะคะและขอโทษเบสขอโทษแฟนเก่าเอ็มในส่วนตรงที่ว่าอาจจะทำให้เสียความรู้สึกที่ว่าแบบ เขาคงคิดว่าเราไปแอบเอ่อ แอบทำนู่นทำนี่กันแต่จริงๆแล้วอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างเราเคลียร์ตัวเองแล้ว มันอาจจะเร็วเกินไปแต่จริงๆแล้วเราสองคนอ่ะมั่นใจในคำตอบมากๆแต่พอการเลิกกันใหม่ๆเนี่ยอาจจะคลุมเครือว่าเอ็มอาจจะแค่ งอนหรือน้อยใจหรือเปล่าแต่การตัดสินใจของเอ็มครั้งนี้คือเลิกจริงๆแล้วออฟเนี่ยล่าสุดได้มีการคุยกับเบสไหมมีค่ะอันนี้ยอมรับนะคะเพราะเรายังเสียดายความรักและความดีของเขาอยู่แต่ถามว่าตอนนี้เนี่ย มันมันมันมีคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความสุขอีกรอบนึงอะค่ะเลยเลยรู้สึกว่าเบสน่าจะเจอคนที่ดีกว่านี้อะไรเงี้ยพี่ขอโทษขอโทษอีกครั้งนะคะขอโทษเบสขอโทษทุกคนขอโทษที่ทำให้ผิดหวังแต่นี่คือเรื่องจริงจากใจนะคะแชททั้งหมดที่เกิดขึ้น แชทที่ได้เห็นกันมันเป็นเรื่องส่วนตัวของออฟฟี่จริงๆค่ะซึ่งเรา คุยกันตอนที่สถานะของเราสองคนไม่ได้
ไม่ได้ผูกมัดแล้ว
ใช่ค่ะมันมันเป็นตรงนั้นจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องที่ว่าเราเคยคุยกันแล้วเคยจับได้แล้วครั้งหนึ่งจริงๆเรื่องนั้นเนี่ย ออฟฟี่เข้าใจผู้หญิงค่ะคือเขาก็คงคิดว่าเราคุยกันไปไกลแค่ไหนแล้วแต่จริงๆมัน
มันไม่มีอะไรกันอะเขาก็เห็นใช่ปะมันไม่มีอะไรเลยก็คือจับได้ก็คือเพื่อความสบายใจก็ให้เขาบล็อกไป
ใช่เราก็ไม่มีอะไรออฟฟี่ก็มีแฟนแล้วออฟฟี่ก็ยังคุยกับแฟนออฟฟี่อยู่คือมันมันปกติดีแต่แค่ว่าพอเราเลิกกับแฟนทุกคนก็จะหันแบบเอ้ยคนต่อไปเออเราชอบคนนี้เราเราโอเคกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยออฟฟี่ไม่สามารถไปบังคับให้ใครมาชอบเราได้แล้วไม่ใช่ว่าเป็นไม่ใช่ว่าคิดว่าตัวเองดังแล้วจะแบบแย่งใครเข้ามาได้คือ
อืม เราเลิกกับแฟนแล้วเราก็มีสิทธิ์มีคนใหม่อะอืมมันเป็นแบบ ทำไมอะเราไม่มีสิทธิ์ไปรักใครเลยอะถ้าเราเลิกกับแฟนแล้วอะเราต้องอยู่คนเดียวเสียใจอะไรอย่างนี้ไปตลอดเลยใช่ปะมันก็ไม่ใช่อะเขาก็เป็นคนเหมือนกันนะเขาเขาก็เป็นคนคนหนึ่งเขาก็ต้องการคนมารักคนมาดูแลเหมือนกันใช่ปะ ทุกวันนี้เขาก็เครียดเครียดหลายเรื่องเครียดทุกอย่างงานการก็ไม่ได้ทำเออเพราะคนไปโจมตีเขาโดยที่ไม่ได้เข้าใจอะไรเลยเอออะไรเงี้ยไม่ได้ฟังเขาพูดไม่ได้ฟังทุกอย่างที่มันเป็น อืม
ไม่รู้จะพูดยังไง ขอโทษ ขอโทษแล้วกันค่ะ ขอโทษที่ที่เราเราเราคบกัน แล้วเรื่องมันเร็วเร็วจนจนออฟฟี่คิดว่าคนคงรับไม่ได้แล้วอย่างหนึ่ง เราคุยกันดีแล้วค่ะออฟฟี่มีการพูดกับเอ็มแล้วว่า เอายังไงออฟฟี่รู้นะคะออฟฟี่ผิดในส่วนที่แบบว่าเออ มันคาบเกี่ยวระหว่างเป็นคนต่อไปอะแต่แบบ จะตอกย้ำหรือจะด่าหรืออะไรหลังจากนี้ได้หมดเลยนะคะออฟฟี่ออฟฟี่แค่ขอพูดความจริงแล้วพูดไปหมดแล้วแล้วทำดี
ความจริงพูดไปหมดแล้ว
แล้วทำดีที่สุดแล้วค่ะแล้ว แล้วหลังจากนี้ หลังหลังจากนี้จะจะเป็นยังไงหรือหมายความว่า เอ่อจะขุดอะไรขึ้นมาอีกออฟฟี่ว่าคงไม่มีแล้วค่ะทุกอย่างเป็นเรื่องจริงหมดแล้วตอนนี้ ความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ออฟถามเอ็มเอ็มถามออฟตอนนี้เราโอเคกันใครจะรู้สึกว่า เธอไปแย่งเขามาคงไม่มีความสุขหรืออะไรอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ออฟรู้สึกดีกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็รู้สึกดีกับออฟแล้วเราก็จะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพราะว่าการคบกันอ่ะมันไม่ใครมันมันไม่มีใครรู้หรอกว่าคนนี้จะเป็นคู่ครองเราไปตลอดหรือเปล่าแต่แต่แต่โฟกัสที่ปัจจุบันว่าเออเราเราจะต้องทำตรงนี้ให้ดีที่สุดอะเพราะไม่งั้นต่อไปมันจะดีได้ไงถ้าวันนี้ยังไม่ดีเลยอะคือ คือเอ็มก็ดูแลออฟฟี่ดีมากแล้วอีกอย่างหนึ่งออฟก็รู้สึกผิดตรงที่แบบ ออฟโกหกเบสค่ะแต่ว่าไม่ได้โกหกในเรื่องของ ในเรื่องของแบบว่ายังรักกับเบสดีอยู่แล้ว แล้วมามาเจอเอ็มนะคะ คือคือเอ็มเข้ามาในช่วงระยะเวลาที่ออฟฟี่ห่างแล้วเลิกแล้วจริงๆแต่ตอนนี้เนี่ยเรื่องของเอ็มออฟยังไม่ได้บอกเพราะยังไม่พร้อมที่จะบอกว่ามีใคร ยอมรับค่ะคือห่วงก้างมากที่จะเห็นเบสไปมีคนอื่นแต่ด้วยความที่ออฟฟี่เป็นคนเห็นแก่ตัวอันนี้เห็นแก่ตัวยอมรับจริงๆค่ะแต่ตอนนี้เนี่ย คือไม่ใช่ว่ารู้สึกว่าอยากได้ทั้งสองคนนะคะ ตอนนี้กำลังเลือกแต่มันอยู่ในภาวะที่แบบว่าออฟฟี่ต้องตัดสินใจจริงๆแล้วออฟฟี่ก็คิดอยู่แล้วว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงแต่แต่แต่แค่ตอนนี้ มันมีแชทหลุดออกมาก่อนแล้วซึ่งแชทนั้นเนี่ยมันก็เป็นแชทของเราสองคนที่ ที่เราเคลียร์ตัวเองกันมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้เข้าใจนะคะจะด่าหรือจะเกลียดอะไรจะไม่ชอบออฟฟี่ที่ออฟฟี่จะมาคบกับผู้ชายคนนี้แต่ ทุกอย่างมันอยู่ในขั้นตอนที่ถูกต้องแล้ว แล้วมันยากที่จะเข้าใจออฟฟี่เข้าใจค่ะแต่ว่า แต่ออฟฟี่ทำดีที่สุดแล้ว ตรงนี้ ส่วน ส่วนแฟนของเอ็ม เอ็มจะบอกอะไรเขา
เอ็มพูดความจริงไปหมดแล้วอ่ะอืม ทุกอย่างที่พูดมาก็คือความจริงหมดแล้ว ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นเรื่องโกหกเลย คือ ถ้าออฟมีแฟนอยู่แล้วอ่ะเอ็มก็ ไม่คิดจะไปยุ่งกับออฟเออเอ็มก็ไม่ชอบไปยุ่งกับแฟนคนอื่นเหมือนกันมันไม่ใช่นิสัย
อืม
เออ
แต่ตอนที่มาหาออฟอะ เอ็มรู้อยู่แล้วว่าเอ็มต้องเลิกกับกับกับแฟนอะใช่ไหมคือ
แต่เราก็เราจะไปบอกแฟนเก่าเราปะวะว่าเราจะมามาหาผู้หญิงคนใหม่ใช่ปะเราก็ไม่ได้คุยกันด้วยเราก็ทะเลาะกันด้วยถูกปะ เออ
อืม
เรื่องที่เขาโกรธแค้นมันก็คงจะเป็นธรรมดา
อืมเขาเพราะอีกฝ่ายหนึ่งคือ ขอบอกตรงนี้คืออีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะยังไม่ยอมรับที่จะเลิก
ไม่แต่เขาเป็นคนบอกเลิกเราเองเราไม่ได้เป็นคนบอกเลิกเขาด้วยนะเว้ย เออจริงๆนะจริงๆถามเขาก็ได้
แต่เราโทษเขาไม่ได้ไงเพราะว่าบางทีเรา
ไม่ได้โทษไม่ได้โทษมันไม่ได้โทษ
เราแค่มีใหม่เร็วเกินไปอะคือตอนนี้มัน
ไม่ได้โทษ
มันคงเร็วเกินไปที่ที่ทุกคนจะรับได้ว่าแบบโอ๊ยอยู่ทำไมอยู่ดีๆ มาอย่างนั้นจริงๆถ้า ผู้หญิงที่เป็นแฟนใหม่ของเอ็ม มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วไม่ใช่ออฟฟี่มันอาจจะเป็นเรื่องปกติก็ได้แต่ตอนนี้มันเป็นเพราะออฟฟี่แล้วออฟฟี่ยอมรับค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ชีวิตมันอยู่มันมันมันโดนมันมันมาอยู่ในที่สว่างโดยปริยายเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างที่ออฟฟี่โพสต์ออฟสาบานจากใจนะคะทุกอย่างที่ออฟฟี่เป็นเน็ตไอดอลมาเพราะว่าออฟฟี่เพราะพูดความจริงทุกประการค่ะแล้ววันนี้ก็ยังยืนยันที่จะเป็นตัวของตัวเองและยังพูดความจริงอยู่ถ้าวันนี้จะโกรธจะเกลียดกันเพราะว่าเรื่องที่ออฟฟี่พูดความจริงออฟฟี่ยอมรับผิดทุกประการค่ะยังไงฝากขอโทษทุกคนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ